วันนี้ฟังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง และก็เป็นเจ้าของไอเดียในการทำจ่ายเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ค่อนข้างอธิบายเข้าใจนะฮะอ่ะลองฟังความคืบหน้าวันนี้เนี่ย เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ยืนยันว่าเป็นการจ่ายผ่าน บล็อกเชน อุ๊ย บล็อกเชนคืออะไรแม่ถาม บล็อกเชนเนี่ยแม่มันจะเป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ที่จะมีการดาวน์โหลด แล้วก็ให้ติดตั้งอย่า อย่าถามว่าติดตั้งอะไรแอปไหน เพราะมันยังไม่เสร็จ เดี๋ยวถ้าเสร็จเขาจะมีการประชาสัมพันธ์ ถ้ามีใครมาบอกตอนนี้ นั่นคือมิจฉาชีพอ่ะบล็อกเชนนี้เนี่ยในบล็อกเชนเองมันจะมีเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท มันไม่ใช่เงินสดนะแม่นะ แต่มันสามารถใช้จ่ายได้แทนเงินสด ในรัศมียังคงยืนยันว่าเป็น สี่ กิโลเมตรรอบพื้นที่ ตอนนี้นะ วันนี้นาทีนี้ยังคงเป็นยืนยันว่า สี่ กิโลเมตรตามทะเบียนบ้านที่เราอยู่ด้วย และคนที่ได้ก็คืออายุ สิบหก ปีไม่จำกัดฮะ สิบหก ปีขอให้คุณเป็นคนไทย บัตรคนจนก็ได้ ใครก็ได้ คนพิการก็ได้ ขอให้คุณอายุ สิบหก ปีแล้วคุณเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่เป็นเงินดิจิตอลเนี่ยเอาไปใช้ เอาไปใช้ในรัศมีรัศมี สี่ กิโล